สวย สับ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 นี่นี่นี่โคตรตึงถ้าเราเล่นเป็นจังหวะมันก็ตึงอยู่คนดู มาเอื้อโอ้โหโคตรโหด ไม่ต้องเป็นต้องแปลงร่างเป็นแคคเกอร์หรอกนะจริงๆนะ แปะแปะ ตบมืออีกแปะแปะ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะฮะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะมาคนดูเราจะมาเล่นโชว์ก๊อตโชว์ตึงกันสักหน่อยคนดูนะวันนี้นี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวแครกเกอร์เรานะฮะนี่แครกเกอร์โนตรึงคนดูไปพร้อมแล้วก็ไปคนดูวู้ฮู้ เฮ้ยนี่แครกเกอร์ก็จะซุ่มมาได้นะคนดูเนะโคตรใช้โคตรเยอะเลยนะ น่าจะเอาคาตาคุริมาเลยนะคนดู เอาแคคเกอร์มาทำไมวะ <laughs> ถามว่ามันโหดไหมมันก็โหดอยู่แหละแต่ผมอยากได้คาตาคุริ เอาดิแทงสวย แทงอุ้ย เอื้อ เอาดิซับซับซับ นี่ มาดิครับมาดิครับพี่วู้ฮู้ เวง สวยแปลงร่างกันครับอุ้ย โดนแล้วกู เข้าโวใช้ไหนเอื้อ เออโอ้โห เอาดิเอาดิ โดดดิครับ แบม เอาดิเอาดิเอาดินี่นี่ แทง แปลงร่างเป็นแคคเกอร์ and ครุกี้ ตัน เอส ปั๊บตบมือแปะแปะแป๊บหนึ่งตบมือแปะแปะแป๊บหนึ่ง โอ้โห สวยโดดครับมึงโดนอย่างเงี้ยนะมึงโดน เออ ดันยาวนี่ครับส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 ับแคคเกอร์โนตรึงโดฟลามิงโกแตก Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เฮ้ย โหดเกินปุยมุ้ยนี่ มาดิมาดิตบมือแป๊บแป๊บแป๊บ สวย อือ สวยซับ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 อุ้ยโดนแฟงกี้ว่ะเฮ้ย แปลงร่างครับแบมจวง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  สับเลยครับ ดัน เออ สวย skill สองครับเหยียบ บึ้มโอ้ เออ มาดิมาดิ ปั๊บ จู้โอ้โหโคตรแรงดอกละหมื่นสามคนดูเมื่อกี้ แล้ว skill จบไวซะด้วยนะ เออ ปิง แปะแปะ แปะแปะสวยครับ โอ้ โหโดนแล้วคนดูอย่างนี้ยาวๆสับสับสับ เออ ไม่ไปเดินเฉยเลยเว้ยเฮ้ย นี่เป็นไงล่ะเตะครูกี้ไปกระทืบ ไปเว้ยไปเว้ย เออ เตะคุกกี้ไปกระทืบเว้ย เออ โอ้โหเว้ยเออตาย <laughs> แครกเกอร์เราร่วงเลย มันเกินไปนะ ได้แล้วเอาลูฟี่ปิดฉากคนดูไวๆ สวยครับมาดิมาดิ สวยครับเบมแฟงอาคิราชันเออ นี่สวย นี่ โอ้ ทีบครับเรียบร้อยโคตรีโคตรึง มาดิมาดิ นี่นี่ นี่ นี่แฟงต่อยต่อยต่อยเออเอาดิ มาว่ะมาว่ะ สวยขามาดิ้งกันนี่นี่ ต่อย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  โอ้ย สวยครับโคตรแรงโคตรที่ เออ มาดิมาดิ ลูฟี่ลูฟี่เกียร์มัว กมูกมูโน กัสเต็มแฟนกันนี่ ตัวเองล่วงครับอืม <laughs> ก็จะเอาแคคเกอร์มาโชว์ตึงแม่งกลายเป็นว่า <laughs> กลายเป็นว่าเป็นเอ ลูฟี่แม่งโชว์ตึงกว่าปะโถเอ้ย เฮ้ยเต่าใจจริงๆเหนืออันนะอะ มาฮะเดี๋ยวรับของแป๊บนึงโอเคสวยครับ ภารกิจรายวันนะฮะ ไปลุย ชุมอนเบบี้ มาว่ามาว่า โอ้ได้เจอกับตัวตรึงนะเนี่ยมีฮอกด้วยหืมชิบหายแล้วกู <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายของเท่แล้ววะอันนี้ นี่อุ้ย เออ เออเอาดิแข็งตัวครับ สวย สวยเออเป็นไงล่ะ สวยครับ แข็งร่างก่อน เอาดิอุ้ยเฮ้ยทำไม skill นี้มันไม่ติดวะคนดู นี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะเอาดิ ปั๊บ สวยอืออุ้ยเกือบไปแล้วนะ โอ้ยเกือบไปแล้ว นี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะไปคืน เปิดครับสวย สวยนี่ดันชนเลยเนี่ย เนี่ยนี่คามาราชิดากุชเวง เฮ้ย เวอร์จัดคนดูเออ ผมว่ามันเคลื่อนไหวช้าๆไปว่ะคนดูนะเดี๋ยวสั่งคุกกี้ก่อน cookie and cream กูล่วงเลย <laughs> มันจะฮิกมาเว้ยมาเว้ย สวยจิ้ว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 สวยอุ้ย ว้า นี่นี่ เอ้ยแรงแรงแรง แรงเกินแรงเกิน โอ้ยโอ้ยโดนกวาดเออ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 แล้วทำไมแคคเกอร์มันกระจอกจังวะคนดู ไม่งี้กูระเบื่อจริงๆในตัวแม่งกระจอกจัดเลย ไม่เก่งเหมือนบิ๊กมองบิ๊กมัมอะไรเลยหรือไงเออ นี่ อ่า อือ ติดมึนดาโอ้ยกูตายเลยเนี่ยแป๊บเดียวลงแป๊บเดียวตายเลยทำไมมันกากจังวะแคคเกอร์ ทำไมมันกากจังเลย เฮ้ย ต้องลูฟี่สักหน่อยแล้วลูฟี่สักหน่อยแล้ว สวยเบม นี่สวยนี่สวยนี่สวย ต่อยต่อยต่อย เอาได้ แคคเกอร์มันกากนักเราต้องเอาลูฟี่มาลุยได้เนี่ยอย่างงี้ อืม ปัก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 สวยนี่ นี่ฮาคิครับสวยอย่างนั้นอ่ะหมดแล้ว อือ อือ ก็มือก็มือเนาะแบมว้าว นี่หมัดนี้ต้องมีโดนบ้างแหละนี่อุ้ย สวย ตาย <laughs> ดูมันทำหน้า ดูมันทำหน้า มาดิมาดิ สวย สวยอุ้ยอ่า อันนี้มันลูกงานอันนี้มันลูกงานลูกการ สวย อันนี้มันลูกงานลูกการเอาออก <laughs> แกเกอร์ไม่โหดเว้ยแต่เอาตัวนี้มานี่มึงออกทุกราย มันคงจะเบื่อจัดเลยเอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้วคอมโบอย่างนี้ <laughs> มา เออนี่ภารกิจเราถึงไหนแล้วโอเคหกโอเค อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะแคคเกอร์เราเนี่ยคนดูไม่ตึงเลยว่ะแคคเกอร์แม่งเล่นยากจัดเลยนะ มาเว้ยมาเว้ย Come on baby มาดิ สวยสวยสวย สับสับ เหลา เหลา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 โคตรผิว ตบมือแป๊ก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  หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop LINE at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop สวย สับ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 นี่นี่นี่โคตรตึง ถ้าเราเล่นเป็นจังหวะมันก็ตึงอยู่คนดู มาเอื้อโอ้โหโคตรโหด ไม่ต้องเป็นต้องแปลงร่างเป็นแคคเกอร์หรอกนะจริงๆนะ แปะแปะ ตบมืออีกแปะแปะ นี่สวยอุ้ย อุ้ย เอาดิ จิ้ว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 โอ้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย แปลงร่างครับ เอ้ยแม่งแปลงร่างลงมาโดนตีนชักชัก แปลงร่างลงมาโดนตีนชักชักเอ้ย โดดก่อนเลยดิ แบม นี่เฮ้ย โอ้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  เป็นงานจัดเป็นงานจัด สวย นี่เป็นไงล่ะล่วงก็จะลงกันตีซะหน่อยลืม มันเพลินมันเพลิน แทง แทง จัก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 แทงสับสับสับ โอ้ smoking meat everyday แกเอื้อ เอื้อตัวแข็งไว้ก่อนครับคนดูนะ ไถ นี่ แบมสับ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  ดูดครับสวย นี่ นี่ นี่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 จิ้มจิ้มเสกแคคเกอร์แป๊บ ไว้ โดนกูบอกเลย เอาดิเอาดิ นี่ ล่วงฮะเอาเราตายปะโถเอ้ยเราตายเองเหรอโอ้อะไรวะ มาเว้ยมาเว้ยโอ้รอบนี้เจอกับคิซารุโนตรึงโนก็อตซะด้วยนะ เมื่อน่ะกะบี้บี้แล้วก็เส้นแล้ววันนี้เรากินข้าวแล้วก็เต้นอ่ะกินข้าวกินข้าวแล้วก็เต้นเนี้ยเนี้ย มาดิมาดิ สวยอุ้ย นี่เนี่ยเป็นไงนะ อันนี้ครับตบมือแป๊กแป๊ก ตบมือแป๊กแป๊ก ตบมือแป๊กแป๊กสวย อือ จิ้ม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 สวยซับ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  จิ้มจิ้มเออเอาดิเอาดิ ตบมือแป๊กแป๊กกัน บิสกิตโนตึงสวย มาดิเอ้ยอู้ กูแปลงร่างเป็นตัวนี้แม่งกากจัดเลยคนดู <laughs> โดนซับเป็นบิสกิตหั่นเลย เออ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 โอ้คิดสรุปแม่งตึงอยู่นั่นเราอ่ะตึงอยู่นั่นเราอ่ะโอ้ เฮ้ย มันก็เวอร์จัดเลยนะ เวอร์จัดเลยนะอุ้ย เออเวอร์จัด ตบมือแป๊กแป๊กสวย สวย สับสับลง ulti เลยเฮ้ยเอากด ulti ไม่ทันอีก สับอุ้ยอุ้ย <laughs> แม่งเอ้ย ได้มันต้องจบด้วยตัวนี้ สวยปั๊บ สวย ปั๊บ โอ้โอ้ เอ้ย โอ้เบกพี่แกแม่งโหดเกินเออ เอาดิปิ้ว นี่เลยครับสวย ตายตาย ตาย <laughs> อย่าอย่ามาอย่ามาเล่นกับพี่ไม่งั้นจะเจอเจออย่างงี้ ปิ้ว เฮ้ยโอ้ เกินไปพี่อือสวยสวยทีมมันล้มอยู่ นี่สวยครับ มาดิมาดิ come on baby นี่ ไถ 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 อ่า <laughs> บอกเลยว่าสู้ยากน้องโทษทีว่ะ โทษทีว่ะ โทษทีว่ะโทษทีว่ะลงหมดอ่ะ กมือกมือเนี่ยปักปักปัก เออเอาดิ just stopping กันสวยอือเออโอ้โห ว้าอ้าโอ้โหตายเลยเหรอเกินนะ เกินไปไหมจริงๆ โอ้มันการ์ดแบบชุดเดียวตุย อันนี้ มึงเจอกูมึงเจอกูอุ้ย อุ้ยแม่งเอ้ยกดไม่ทัน เออเอาว่ะเอาว่ะ อืมเจอเข้าไปอย่างงี้โอ้ไม่น่ารอดอันนี้มันเก็บ stat เลยนะฟันดาบเมื่อกี้เนี่ย เอาว่าว่าแม่งเจอตึงนะเนี่ยรอบนี้คนดู โอ้มันเอาชุดใหญ่ด้วยนะโอ้มันเอาสุดน่ะ ปั๊บปั๊บ มันเอาซูดมันเอาซูด เอาซูดล่วง <laughs> เลือดเลยตอนนี้เราก็สู้ได้อยู่ซันจินะ เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย ตายเลยเหรอ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path และลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ในหน้าคำบรรยายคลิปโหลดมาเล่นกันได้นะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย